ส่วนใหญ่นะครับจะขาดในเรื่องของธาตุอาหารบางอย่างนะครับ ซึ่งเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยหลักแบบ NPK ครับซึ่งตัวซิงค์ด้วยก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อ ทั้งชุมชนนะครับ แล้วก็ ผมก็ยืนยันว่าเราก็พยายามจะดูแลการครบถ้วนนะครับ นอกจากจะเป็นสวนผลไม้แล้วนะครับ ที่ทางพี่บุญชื่นบอกนะครับสวนนี้ปลูกแบบ
กราบขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะขอขอบคุณ
ครับสวัสดีครับท่านชาวลิต ทิพพานิชนะครับท่าน ประธานกรรมการ IRPC จากการที่ท่าน ชาวลิตแล้วก็ พี่บุญชื่นนะ เมื่อกี้ท่านบอกให้ผมเรียกว่าเจ๊บุญชื่นก็ได้ นะครับ ก็ ผมก็เป็นน้องนะห่างท่านประมาณตั้ง7 ปี จังหวัด EC นะครับเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาอย่าง